ครับโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้กระรอกมาเยอะเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับปั๊บโอ้
<laughs>
ลง
วันนี้น่าจะสามสิบกว่าตัวครับ
ลง
เยอะเลยครับ หลวงตาท่านเมตตาให้อาหารกระรอกครับ วันนี้ครับ วันนี้วันพระเลิกช้าก็เลย กินเวลานานครับ กระรอกก็เลยหิวข้าวครับ วันนี้มากันเยอะแยะเลยครับ ทั้งกระรอกทั้งกระแตครับ <laughs>
เอาเอา โอ้เก่งเว้ย เก่งเก่งเก่ง
อันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบสี่สิบตัวนะครับ
เก่ง
เป็นอย่างน้อยครับ ตามต้นไม้เยอะแยะเลยครับ